ยิงต่อเนื่อง 8 ตัวไม่มีสะดุดอะไร การใช้ Impact ยิงสกรูเนี่ยถือว่าทำงานได้ค่อนข้างเร็ว สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวชุดคอมโบไร้สายของ INGCO 20 โวลต์กันครับ จริงๆ ใช้คำว่า recap ก็ได้ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยผมเคยรีวิวไปแล้ว แต่ว่าจะพามาดูว่าทำไมชุดนี้ถึงคุ้มค่าทำไมชุดนี้ถึงขายดีที่สุด และทำไมชุดนี้ถึงเป็น best seller ของ INGCO กันนะครับ ไม่รอช้าไปรับชมพร้อมกันเลยครับ เรามาดูในส่วนของอุปกรณ์ที่ประกอบมาในเซตก่อนนะครับ ในเซตเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยสว่านและ Impact กระแทกนะครับ อย่างละ 1 ตัว แบตที่ลูกค้าจะได้ทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นขนาด 20 โวลต์ 2 แอมป์จำนวน 2 ก้อนนะครับ แล้วก็แท่นชาร์จเนี่ยตัวนี้ก็จะเป็น fast charge ให้มา 1 ชุดนั่นเอง เป็นตัวสีส้มตัวนี้สีสันสดใสนะครับ แล้วก็ในส่วนของ accessory เสริมเนี่ยก็จะเป็นดอกไขควงนะครับ ดอกแฉกจำนวน 2 ดอก และชุดดอกขันเนี่ยก็จะเป็นเบอร์ 6 เบอร์ 8 แล้วก็เบอร์ 10 ไซส์มาตรฐานนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับเคสเนี่ยเป็นตัวนี้ที่เห็นกันในปกคลิปอยู่แล้ว ก็จะเป็นตัวนี้หิ้วพร้อมเดินทางไปไหนไปกันนะครับผมมาดูในส่วนของสเปคกันครับ สเปคตัวสว่านเนี่ยตัวนี้แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 45 นิวตันเมตรนะครับ ความเร็วรอบสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 1,500 รอบ แล้วก็ความเร็วรอบต่ำสุดเนี่ยอยู่ที่ 400 รอบนะครับ หัวจับดอกขนาด 10 มิลนะครับผม3/8 นั่นเอง ตัวนี้มาตรฐานทั่วไปเลย เป็นสว่านมาตรฐานที่ใช้กับงานเจาะไม้เจาะเหล็กในบ้านทั่วไปนะครับ เจาะแค่ไม้กับเหล็กนะครับ ไม่สามารถเจาะปูนได้ เป็นมอเตอร์แปรงถ่าน สามารถปรับความเร็วรอบได้ที่ 2 โหมดนะครับ ปรับได้จากด้านบนเลยตัวนี้นะครับ มาดูในส่วนของตัวที่เป็นไฮไลท์กันครับ ในเซตตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวไฮไลท์นั่นเอง Impact ตัวนี้นะครับแรงบิดอยู่ที่ 170 นิวตันนะครับ แล้วก็ความเร็วรอบสูงสุดตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ 2,100 รอบ ความเร็วรอบต่ำสุดเนี่ยอยู่ที่ 1,300 รอบนะครับผม หัวจับดอกขนาด 2 หุนมาตรฐานทั่วไปเลย ดอกไขควงทั่วไปใส่ได้ทุกดอกนะครับ เป็นก้านลึกด้วย เป็นมอเตอร์ brushless ด้วยนะครับผมใช้งานต่อเนื่องได้ใช้งานหนักได้ไม่สะสมความร้อนนะครับ ตัวนี้เวลาปรับโหมดเนี่ยจะเห็นได้ว่าตัวนี้จะมีไฟสถานะอยู่นะ เราไม่สามารถปรับโหมดในระหว่างที่เครื่องปิดได้ ต้องกดค้างไว้ให้เครื่องทำงานอยู่แล้วเราถึงจะปรับรอบการใช้งานได้นี่นะครับนี่รอบสูง รอบต่ำรอบสูง รอบต่ำนะครับ ไม่สามารถปรับที่ขณะเครื่องดับได้ สเปคมาตรฐานประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปชมการทดลองใช้งานจริงกันเลย จะเริ่มที่สว่านก่อนนะครับ ตัวสว่านเนี่ยก็จะเป็นมอเตอร์แปรงถ่านนะครับ เจาะได้แค่ไม้กับเหล็กนะครับ ตามที่สเกลดูด้านบนนะ นี่ก็จะมีประมาณนี้ ผมก็จะ test เป็นการเจาะผมใช้งานเจาะไม้ก่อน ดอกที่ผมใช้เนี่ยก็จะเป็นดอกขนาด 10 มิลนะครับ เบอร์ที่ใช้เป็นเบอร์ 2 นะครับรอบความเร็วสูงสุดนะ ทั่วไปก็ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น test การเจาะไม้ ทีนี้ผมจะมาลอง advance เพิ่มขึ้นกว่าเดิมนะครับ test งานหนักๆเลยนะครับ เป็นดอกใบพายแกนเป็น6เหลี่ยมนะครับ เบอร์ 35 มิลใช้กับสว่านได้จัดเต็มไปเลย กินเรื่อยๆนะครับอาจจะกินช้ากว่าปกตินิดหน่อยเพราะว่าตัวสว่านเนี่ยก็จะเป็นตัวรอบที่ไม่ได้สูงมากก็พอใช้ได้ต่อไปก็เดี๋ยวเราไปลองตัวของ Impact กันเลยนะครับตัว Impact เนี่ยที่ทราบกันตัวนี้ในเซตเนี่ยก็จะเป็นตัวมอเตอร์ brushless นะครับแรงบิดเนี่ยสูงมากรอบที่ใช้เนี่ยผมจะปรับเป็น High รอไปเลยนะนี่เวลาปรับรอบรุ่นนี้เนี่ยอาจจะสงสัยกันเวลาปรับรอบจำเป็นที่จะต้องกดเครื่องไปด้วยก่อนนะครับอันนี้ผมอธิบายสำหรับคนที่ซื้อไปก่อนหน้านี้แล้วก็กำลังจะซื้อตัวนี้ด้วยนี่นะครับกดก่อนแล้วก็ปรับ จะไม่สามารถปรับระหว่างที่เครื่องดับได้นะครับต้องปรับระหว่างการใช้งานเท่านั้นตัว Impact ตัวนี้นะครับจะ test เป็นการใช้ยิงสกรูแปรไม้นะครับความยาว 5 นิ้วเลยตัวนี้เราก็ยิงต่อเนื่องกันเลยดูซิว่าแรงตกไหมใช้งานได้ต่อเนื่องไหมนะครับเพราะว่าเราใช้งานจริงๆเนี่ยยิงมากกว่านี้แน่นอนมาตัวนี้ปรับเป็นโหมดสูงสุดอยู่นะครับ เรียบร้อยนะครับยิงต่อเนื่องตัวนี้ 8 ตัวใช้งานได้นะครับไม่มีสะดุดอะไร advance เพิ่มกว่าเดิมเดี๋ยวเราจะมาลองยิงดอกสกรูใบพายกันต่อนะครับสำหรับตัว Impact ตัวนี้นะครับดอกสกรูใบพายที่ผมใช้เนี่ยก็จะเป็นเบอร์ 32 นะครับใหญ่สุดเท่าที่ผมหาได้แล้วที่เป็นแกนหกเหลี่ยมนะครับตัวสว่านเนี่ยก็จะเห็นว่าตัวยิงเวลายิงรอบมันจะค่อนข้างช้านะครับตัวนี้นะเดี๋ยวทีนี้ก็มาดูตัวพี่กันว่าตัวพระเอกอย่าง Impact ตัวนี้เนี่ยทำงานแทนกันได้หรือเปล่ามา สบายนะครับแรงเหลือๆเลยแรงกว่าตัวสว่านเยอะมากด้วยตามที่แรงบิดของเขาเนี่ยแรงกว่าอยู่แล้วนะครับแล้วตัวนี้ก็เป็นมอเตอร์ brushless ด้วยแบตตัวนี้ไม่ได้เต็มด้วยนะผมแจ้งให้ดูก่อนตอนที่ผมเอามา test เนี่ยมันจะมีแค่ขีดเดียวเองนะครับยังใช้ได้แรงขนาดนี้เลยเพิ่มอีกสักรูนึง เรียบร้อยนะครับก็ใช้งานได้นะครับตามที่เคยรีวิวไปแล้วนะครับตัวนี้ก็มา recap ให้ทุกคนดูอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าตัวนี้เนี่ยทำงานได้ดีแค่ไหนนะครับในราคาหลักไม่เกิน 4,000 บาทแบตก็ให้มา 2 ก้อนด้วยนะครับผมในเซตเนี่ยตอนที่ผมเอามาลองให้ทุกคนดูเนี่ยผมก็ไม่ได้ชาร์จแบตมาด้วยนะนี่ test มาจากเครื่องเลยแบตแค่ก้อนเดียวเองนะครับไม่ได้ชาร์จเต็มด้วยใช้งานได้แน่นอนนะครับยิงสกรูแปรไม้ 8 ตัว ยิงดอกใบพายเบอร์ 32 สบายๆตัวนี้เราก็จะมา test ยิงเหล็กกันต่อนะครับดอกที่ผมใช้เนี่ยก็จะเป็นดอกขนาด 6 มิลนะรอบเนี่ยผมจะใช้เป็นเบอร์ 2นะครับเป็นรอบเร็วนะเป็นสูงสุดเลยมา เรียบร้อยประมาณนี้นะครับเราก็สามารถปรับเป็นรอบช้าได้ก่อนนะปรับรอบช้าเพื่อให้มันทำแกนทำศูนย์ได้ก่อนพอได้ศูนย์ปุ๊บเนี่ยแล้วก็ปรับเป็นรอบเร็วแล้วก็ค่อยดันต่อเลย เนี่ยมันก็จะเจาะง่ายขึ้นนะครับก็จะเป็นเทคนิคนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับตัวสว่านเจาะได้นะครับไม่มีปัญหาอะไรต่อไปก็จะไปลอง Impact กันนะครับ Impact ตัวนี้เนี่ยผมจะติดตั้งเป็นตัวดอกไขควงก่อนจะลอง2แบบนะครับจะยิงสกรูตัวเล็กที่เป็นตัวนี้ปลายสว่านนะครับยิงเข้ากับเหล็กได้เลยเนี่ยก็จะลองตัวสั้นก่อนแล้วรอบที่2เนี่ยก็จะยิงเป็นตัวสกรูแปรเหล็กแบบนี้นะครับใส่หัว Impact ได้เลยก็จะใช้ได้ทั้ง2แบบจะใช้ทั้งดอกไขควงก็ได้หรือใช้เป็นดอกขันเบอร์8เลยก็ได้เดี๋ยวตรงนี้เรามาลองตัวนี้กันก่อนปรับเป็นเบอร์สูงสุดนะครับตัวนี้เราก็ยิงเข้าไปได้เลยเป็นสกรูยิงเหล็กอยู่แล้วนะครับหัวสว่าน อย่างนี้แรงมากนะครับแรงกว่าสว่านเยอะเลยแต่ว่าตัวนี้มันงานขันเข้าแต่ว่าสว่านเป็นตัวงานเจาะนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับการยิงสกรูปลายสว่านนะครับผมต่อไปก็จะยิงแบบสกรูแปรเหล็กเอานะครับใช้เป็นหัวบล็อกเบอร์8นะก็ตัวนี้ติดตั้งเรียบร้อยข้อดีของตัวนี้มันก็คือจะติดตั้งง่ายนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับการใช้ Impact ยิงสกรูเนี่ยถือว่าทำงานได้ค่อนข้างเร็วผลงานประมาณนี้อย่างที่คุณเห็นก็ยิงง่ายๆยิงสบายๆตัวเนี้ยสกรูตัวสั้นๆเนี่ยมันก็จะยิงจมไม่ลึกนะครับแต่พวกเนี้ยสกรูปลายลึกแล้วก็มีเกลียวตลอดเนี่ยก็จะยิงจนจมเลยสำหรับใครที่สนใจตัวนี้เนี่ยถือว่าน่าใช้งานมากนะครับอย่างที่ผมแจ้งไปว่าเรา restock กันเป็นรอบที่2แล้วสำหรับราคาชุดนี้นะครับชุด combo สว่านไร้สาย INGCO 20 โวลต์อยู่ที่ 3,990 บาทเท่านั้นนะครับลูกค้าคนไหนเนี่ยที่อยากจะอัปเกรดตัวสว่านให้เป็นตัวท็อปมากยิ่งขึ้นมอเตอร์ brushless และเจาะปูนได้สามารถเพิ่มได้ในราคาอีก 1,000 บาท รวมเป็นชุด 4,990 บาทนะครับสว่านเนี่ยก็จะได้เป็นตัว brushless ตัวท็อปเจาะปูนได้เลยลูกค้าคนไหนอยากจะดูรีวิวตัวนี้สามารถกดได้ที่ลิงก์ขวามุมบนจอเลยนะครับผมจะแนบลิงก์ไว้ให้ด้วยลูกค้าสนใจชุดไหนสามารถแคปหน้าจอในส่วนนี้สอบถามเข้าหาน้องแอดมินเพจ Facebook หรือว่า LINE แอดได้เลยนะครับสิทธิพิเศษสำหรับลูกค้า INGCO ที่ซื้อของกับร้าน Jumbo A ของเรานะครับสินค้าของ INGCO มีการรับประกันจากศูนย์ทั้งหมด 2 ปีซื้อกับร้าน Jumbo A รับประกันเพิ่มจากร้านไปเลยอีก 3 ปีรวมทั้งหมดเป็น 5 ปีเลยนะครับสิทธิพิเศษแบบนี้เฉพาะลูกค้าร้าน Jumbo A ที่เดียวเท่านั้นนะครับและในปัจจุบัน Jumbo A ของเรามีสาขาใหม่แล้วนะครับสาขาใหม่ของเราเนี่ยตั้งอยู่ที่จังหวัดนครปฐมอำเภอนครชัยศรีนะครับลูกค้าคนไหนที่ผ่านไปผ่านมาสามารถแวะเข้ามาชมช็อปของเรากันได้หรือว่าลูกค้าคนไหนเนี่ยไม่สะดวกมาที่หน้าร้านสามารถสแกน LINE แอดที่จะขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับมีทั้งสาขาใหญ่ที่อยู่จังหวัดนนทบุรีและสาขาใหม่ที่ตั้งอยู่ณตรงนี้จังหวัดนครปฐมนะครับสะดวกสาขาไหนเนี่ยสามารถสแกนตามความต้องการได้เลยสำหรับในวันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วเจอกันได้ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ